มาอีกหนึ่งเรื่องใหญ่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวไปนะครับที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานเส้นทางการเงินของนักการเมืองคนดังที่เป็นสวเนี่ยนะครับไปมอบให้ทางตำรวจปปสเขาตรวจสอบเพราะบอกว่ามีความเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดฟอกเงินแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงแพลตฟอร์มพนันออนไลน์ชื่อดังด้วย ปรากฏว่าคุณอัจฉริยะวันนี้ไปยื่นอีกหนึ่งหน่วยงานคือปปชครับเพราะว่าให้ตรวจสอบสวคนนี้ในสามฐานความผิดด้วยกันหนึ่งก็คือยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จสองร่ำรวยผิดปกติและสามผิดประมวลจริยธรรมร้ายแรงครับ วันนี้คุณอัจฉริยะไปที่ปปชแล้วก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับว่าสวคนนี้เนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชเป็นเท็จฮะคือมีการบอกว่าขายธุรกิจโรงแรมและบ่อนคาสิโนในประเทศเพื่อนบ้านให้กับเอ็ดดี้ไปแล้วถ้าคุณผู้ชมตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจะมีการพูดถึงบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อเอ็ดดี้นะเป็นคนเมียนมานะเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆมีอยู่แปดหมายทีนี้เขาบอกว่าต่อมาเนี่ยรับสารภาพว่าไม่ได้ซื้อขายกันจริงอะ จากนั้นสวคนนี้ก็โอนย้ายทรัพย์สินไปให้ลูกเขยแล้วลูกเขยโอนต่อให้อีกคนหนึ่งแต่มันไม่มีปรากฏหลักฐานว่ามีการจ่ายเงินกันจริงดังนั้นการยื่นบัญชีทรัพย์สินของสวคนนี้ต่อปปชจึงเป็นเท็จอันนี้ผิดอันที่หนึ่ง อันที่สองคือเกี่ยวข้องกับกรณีร่ำรวยผิดปกติ โดยคุณอัจฉริยะอ้างว่าสิ่งที่ทำให้สวคนนี้ร่ำรวยผิดปกติเนี่ยก็เพราะว่าเขาไปพัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติดและสมคบกันฟอกเงิน พูดง่ายๆก็คือว่าเหมือนสวคนนี้เป็นนายทุนที่คอยฟอกเงินให้กับแพลตฟอร์มพนันออนไลน์นั่นเอง จึงอยากให้ปปชดำเนินการกับสวคนนี้ซะทั้งในความผิดยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จร่ำรวยผิดปกติแล้วก็ผิดประมวลจริยธรรมร้ายแรงสามฐานความผิดด้วยกันครับ